สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล <laughs> ตัวจริงเสียงจริง แต่อุ้ยแผ่ก๊อปปี้ได้กับเสียงปรบมือนี่ สวัสดีทุกๆท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้เราเจอกันคลิปนี้คลิปแรก วันนี้ 20 เท่าไหร่มื้อนี้นะ24เนาะ เดี๋ยวพี่เป้ก็จะมาแบบ เฮ้ย ลงแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 นะคะทุกคน ซึ่งหลายๆคนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลายๆคนก็มีโชค หลายๆคนก็ราบคาบ <laughs> จื้อบอยังจื้อเหรอว่า อันมันออกอย่างนะ 0440 จื้อบอบัดนี้หมู่เจ้า <laughs> บ่เด้อบ่ได้หลาบบ่ได้หลาบบ่ได้จื้อเด้อดับภาษาอย่างก็อีแค่งวดเดียว <laughs> เลขค่ะเลขก็ออกโอ้ยย่านจะถือก <laughs> หลายคนก็คือสิถือกอยู่มั้งเนาะค่ะแต่พี่เป้น่ะบอกบ่ใกล้บ่เคียงบ่เสียดบ่หยังโอ้ยขนลุกเบิดปูเอ้ย <laughs> แบบเฮ้ยเลข5ยังไม่จะมาประหยัดเลขแห้งแท้0440ผัดว่า งึดน้ำคนถือกอยู่เด้ออันผู้ถือกก็ดีใจน้ำเด้อค่ะถือกคือที่ถือกบนถือกล่างเนาะเพราะว่ามันมาเลขเดียวเพราะว่ามันมาอยู่เลขเดียวแบบเผอิญว่าไปกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะยินดีกับคนที่ได้คนที่โดนแบบตัวเลขสวยๆเนาะก็สร้างไปเอาไปกันต่อพี่น้อง ก็อยากเสียเส้นแล้วขนาดว่าบ่จื้อได้เลยนะขนาดว่าแบบเฮ้ยไม่เข็ดไม่บ่เข็ดบ่หลาบบ่จำบ่จื้อก็ยังเสียเส้นเพราะป่านนี้นะคะพี่น้องลาวพัฒนาวันที่25กรกฎาคม 2568พี่เป้คิดมาแล้วนะ <laughs> คิดมาแล้วอันนี้สูตรใหม่นะอันนี้สูตรใหม่ก็ดูไปก่อนเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพี่เป้มาสอนสูตรใหม่จะบอกว่าการคิดคำเอาเว้ามอยหอยเว้ามอย เมา มอยหอยสังนิดนึงนะคะก่อนที่จะไปดูตัวเลขเนาะหลายคนบอกถามว่าคิดสูตรจังใดจังใดอยากจะบอกว่าสูตรอะหลายๆสูตรอะมันก็เดินดีมันก็เดินหน้าเดินดีหลายๆสูตรคิดย้อนหลังก็เข้าดีดีแต่พอไปข้างหน้าแล้วแบบสะดุดมันก็มีมันต้องแบบหลายๆหลายๆสูตรหลายๆแบบ หลายๆความน่าจะเป็นเอามา มัดรวมเอามาแบบว่าเฮ้ยเลขสูตรนี้มีเลขนี้เลขนี้เฮ้ยเลขนี้มันชนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขมันจะออกอะไรมันไม่มีใครรู้อนาคตนะคะมันไม่มีใครรู้อนาคตทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการคาดเดาแหละเดา อันนาคนไห้กระเดา คนซื้อกระดวง คนไห้กระเดาคือกัน บ่เพราะว่าบ่มีแพ้การันตีเด้อว่าเลขที่ให้ไปนี่มันจะได้จะโดนนะคะ คนซื้อกับดวงคือกันดวงดีดวงดีมีเกณฑ์จะถูกหวย <laughs> ก็คือได้ แต่ถ้าบางคนดวงซวย <laughs> ก็คือ หลุดปุด <laughs> ภาษาอย่างก็คือแบบ ก็คือบ่ได้นั่นแหละจ้ะอ่ะมาเอามาอันนี้เข้า เนื้อเข้าหนังกันเนาะลาวพัฒนา 25 กรกฎาคม 2568 นะคะสูตรนี้ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เดินดี นี่จ้ะเด่น8วิ่ง8รูด8เด่น8วิ่ง8รูด8 8 2 8 3 8 4 8 6 8 7และ8 9 8 2 8 3 8 4 8 6 8 7และ8 9พี่เป้ขอให้ทุกคนโชคดีในวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 เนาะพี่น้องเนาะ ขอให้แบบว่าเขาเอ่ยว่าอย่างนะ สุขสมหวังอย่างเส้นสื่อของวันศุกร์วันศุกร์แห่งชาติ <laughs> แห่งชาติแห่งชาติ <laughs> สุขอย่างกระสร้างขอให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กับสถานการณ์หลายๆอย่างรอบข้าง ก็กำลังตึงเครียดเฮาก็มาผ่อนคลายกันกับตัวเลขงามๆหรือว่าเครียดกว่าเก่าวะ <laughs> ประเด็นคือหรือว่าเครียดกว่าเก่าวะข่าวสถานการณ์บ้านเมืองก็อยากเบิ่ง ตัวเลขก็อยากลุ้นอุ้ยชีวิตดีตื่นเต้นตลอดอันเขาเอิ้นว่าอย่างนั้นเลือดสูบฉีด <laughs> แบบเลือดสูบฉีดในร่างกายตลอดบ่แบบเขาเอิ้นว่ามีความตื่น หยัง ตื่นตัว <laughs> มีความตื่นตัวในตัวเองตลอดนะพี่น้องเนาะเอาใจช่วยทุกๆคนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม คนที่อยู่ภาคเหนือก็เอาใจช่วยทุกคนที่กำลังน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากหรืออะไรก็ตามนะคะก็ ขอเอาใจช่วยคนที่อยู่ชายแดนก็ขอเอาใจช่วยดูแลตัวเองด้วยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยของโลกนี้แหละก็คือดูแลตัวเองด้วยนะคะแบบว่ารักษาเนื้อรักษาตัวให้บุญรักษาเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุคนที่ แบบว่า กำลังใจนะคะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะจากคนที่แบบ เฮ้ย กำลังดูคุณอยู่นะคะขอให้โชคหมานกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อในวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568 โชคดีจงอยู่คู่คุณขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้องสุขุสุขคนเด้อขอให้แบบ อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะใครที่อยู่แบบน้ำท่วมก็เก็บของขึ้นข้างบนแต่คือว่าแล้วเนาะใครไม่เจอสถานการณ์มันก็พูดง่ายเนาะใครที่อยู่ในเหตุการณ์ มันก็ไม่รู้จะแบบเอาอะไรก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จักนาทีได้ปะ <laughs> 7 นาทีแล้วไปเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้พี่เป้ด้วยพี่เป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่เป้จะมา คิดให้ดูว่าที่ว่าพี่เป้สูตรเด่น8วิ่ง8รูด8ของพี่เป้มาจากไหนนะคะมาจากไหนจะเดินดีไปข้างหน้าต่อหรือจะเฮ้ยมันจะหยุดอยู่แค่นี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆกับการดูพี่เป้จ้ะขอบพระคุณค่ะโชคดีสุขุสุขคนเด้อบ๊ายบาย อุ้ยเหลืออีก10 วินาทีจากสิฮอด8 นาทีก็หึงอยู่คือกันได้เมาส์มอยหอยสังคนเดียวมันก็ นี่เห็นบ่นี่หนังสือหลายๆนี่แหละที่ข่อยคิดเลขให้ซุมเจ้าเบิ่ง <laughs> ไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย